สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ ดูแลรักษาเขียงไม้เรานะครับ ก็จะเป็นเขียงไม้มะขามนะครับ ที่ตัดมาครับก็ยังสดๆอยู่นะครับ เราถ้าได้มาใหม่ๆแบบนี้ครับอย่าเอาพึ่งเอาไปทำนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้า เราไม่ทำแบบนี้ก่อนเขียงเราก็จะแตกร้าวนะครับ แล้วก็จะขึ้นรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำป้องกันนะครับ เขียงแตกร้าวแล้วก็ป้องกัน เป็นเชื้อรานะครับ หรือขึ้นรานะครับ ก็วิธีการเราก็จะมี นี่ครับเป็นเกลือนะครับ ถ้า เราไม่ผสมเยอะนะครับ เราก็ใช้เกลือป่นเราธรรมดาได้ครับ แต่ว่าถ้า เขียงเราเยอะๆนะครับ ใช้ในปริมาณมากๆนะครับ เราก็ใช้เป็นเกลือเม็ดเอานะครับ เพราะว่าจะราคาถูกกว่ากันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ สารส้มนะครับ เราก็จะเอาใส่ลงไปในน้ำนะครับ เพื่อที่จะแช่เขียงไว้นะครับ การแช่นะครับ เราก็จะแช่ อย่างต่ำนะครับสามวันสามคืนนะครับ หรือถ้าใคร ไม่รีบใช้งานก็ ห้าวันเจ็ดวันนะครับ แช่ไปเลยนะครับ จะทำให้เขียงเรานะครับ ใช้งานได้โดยที่เขียงจะไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการแช่เขียงกันเลยนะครับ นี่ครับขั้นแรกเราก็ใส่สารส้มเข้าไปครับ ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เพราะว่าน้ำเราก็ประมาณ สิบห้าลิตรได้นะครับ จากนั้นเราก็นำเกลือป่นลงไปใส่ครับ ก็จะ ใช้เกลือป่นประมาณ หนึ่งถึงสอง สองถึงสามห่อครับห่อเล็กแบบนี้นะครับ ครับผมก็จะใช้ เกลือสามห่อนะครับ เพื่อที่จะเข้มข้นนะครับ ครับจากนั้นก็รอให้เขาละลายก่อนนะครับแล้วค่อยเอาเขียงมา ใส่นะครับ นี่ครับเราก็ใส่เขียงลงไปเลยนะครับ พยายามกดให้จมนะครับ นี่ครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับ อ่าอย่างต่ำสามวันนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ ห้าวันเจ็ดวันก็แช่ได้นะครับ หลังจากที่แช่แล้วนะครับ เนื้อเขียงของเราก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่า เปลือกของ อ่า ไม้มะขามนะครับ ก็จะออกสีแดงๆนะครับ เราทำแบบนี้เขียงเราจะไม่แตกแล้วก็ จะไม่ขึ้นรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ